อืมเอ้ย เออน้องอ่ะ น้องรอตรงนั้นรอตรงนั้นรอตรงนั้นสุขสันต์วันสงกรานต์นะน้องนะ
อ่ะครับ
เออ เดี๋ยวน้องมันยังเหลืออยู่เออ เออโอเค ขอบคุณมาก เอายายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยาย
อันไหนเองว่าเองสองคนจะออกไปเล่นสงกรานต์ข้างนอกอะลูกแล้วทำไมกลับเร็วแล้วก็นี่แล้วตัวไม่เปียกเลยเนี่ยฮะ
โอ้ยมันไม่มีคนเล่นเลยยายถนนว่างเปล่าเลยไม่ได้สาดน้ำใครเลยอะครับ
ครับ
ธรรมดาเขาห้ามเล่นแล้วปีนี้ก็มันมีสถานการณ์โรคระบาดโควิดอยู่อะลูกไม่เล่นก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
อดเล่นอยากจะเล่นยายปีนึงมันมีครั้งเดียวเองนะครับ
ถ้าเองอยากเล่นยายก็มีวิธีนะวิธีเล่นน้ำสงกรานต์ในสถานการณ์โควิด
ฮะ มีด้วยเหรอ
รับรองปลอดภัยอยากรู้ไหมล่ะ
โอ้โหน่าสนใจครับยาย
งั้นไปฟังยายเดี๋ยวยายจะบอกวิธีให้ลูก วิธีแรกก็เว้นระยะห่างพอสมควร
ไอ้น้องไอ้น้อง
เออว่าไงครับพี่
สงกรานต์ขอสาดน้ำหน่อย
เออเออได้ครับได้ครับได้
เอาไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเข้ามาอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเคครับโอเค
อืมเอ้ย เออน้อง น้องรอตรงนั้นรอตรงนั้นรอตรงนั้นสุขสันต์วันสงกรานต์นะน้องนะ
อ่ะครับ
เออ เดี๋ยวน้องมันยังเหลืออยู่เออ เออโอเค ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วิธีที่สองก็ใช้อุปกรณ์ช่วยไม่ให้ต้องสัมผัสตัวกัน
เฮ้ย คุณช้างวันนี้
ไม่ใช่แค่คนหน้าเหมือนนั่นชาคิด
อ๋อแล้วพี่ล่ะครับ
พี่กาแฟคิด
เล่นสงกรานต์ไหมครับพี่ครับ
สงกรานต์เหรอเออได้ดิได้ดิ
ครับ เดี๋ยวผมมาลูกโป่งให้พี่มงนะครับ
เอออ๋อเหรออ๋อพี่ต้องมองใช่ไหม
ครับ ครับผม
โอเค อ่ะโยนดีๆนะพี่นักบอลเก่ามา
ครับ
มา
อึ๊บ
ไม่แตกน้องน้องโยนสูงสูงน้องโยนสูงสูงเดี๋ยวพี่จะได้โบกแรงๆนะ
ครับผม
มา อึ๊บมา
อึ๊บ ยังไม่หมดครับพี่
มันไม่แตกหรอก
อีกสามลูกอีกสามลูก
ลูกโป่งไม่แตกแต่หัวพี่จะแตก
อึ๊บ อีกสองลูกครับยังไม่หมดยังไม่หมด
เดี๋ยวน้อง น้องที่ซ้อมมาไม่ใช่อย่างนี้น้องขอสูงสูงขอสูง
มันจะหลุดมา
น้องน้องพอน้องพอหัวพี่จะแตกแล้ว
วิธีที่สามก็ น้ำใครน้ำมัน แป้งของใครก็ของมัน
เออเล่นสงกรานต์ป่ะ
เออเอาดิ เดี๋ยวขอสาดน้ำก่อนนะ
จะสาดน้ำใช่ป่ะเออเดี๋ยวสาดเสร็จแล้วเดี๋ยวขอปะแป้งด้วยนะ
โอเคได้
Okay.
ขอสาดก่อนนะ
เอาเลย
มา
น้ำเย็นปะเนี่ย ขอให้ขันได้ไหม
ได้
ตรงหัวเลย สุขสันต์สงกรานต์โอเค เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไงขอปะแป้งบ้างนะ
โอเคได้
สุขสันต์สงกรานต์นะ
โอเค
เล่นแป้งได้ใช่ไหม
ได้
นี่ สุขสันต์สงกรานต์
อีกทีสิ
ฮะ
อีกที
อ๋อ ชอบเล่นแป้งเหรอ
เอาใช่ชอบมากเลย
สุขสันต์สงกรานต์นะ
โอเค
ตรงหัวเราะนะ
ได้ นางวันทองไม่รักเรานี่
เจอกันสงกรานต์ปีหน้า
โอเค
ใช่ไหม
สุขสันต์สงกรานต์นะผม โอ้วิธีของยายมันลำบากจังปืนฉีดน้ำก็มีมาใช้อะไรไม้ต่อ
เอออันนี้ก็ยิงได้ไกลเนาะ
ขั้นแล้วก็
เออจริงของเองยายก็ลืมนึกไปลูกปืนฉีดน้ำก็มียิงระยะไกลได้
เออใช่ลืมนึกไปเลยเนาะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามา รดน้ำดำหัวยายดีกว่า
ครับผม
มีแป้งอ่ะ อ่ะยายขอมือหน่อย สุขภาพแข็งแรงนะยาย อ่ะความหมายขีดฉีดใช้ปืนฉีดน้ำ <laughs> เปียกแป้ง รับพรรับพรโอเคขอบคุณครับยายโอเคงั้นก็สุขสันต์วันสงกรานต์ปีนี้เราก็ไม่เล่นก็ได้เนาะ
ครับผม
นอนตากแอร์ แอร์ร้อนๆ
ครับ
ก็ใครอยากสนุกกับเราก็ดูเรา cast เกมไปแล้วกัน
ครับ
ก็ทุกคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ปีนี้ก็งดเล่นสงกรานต์อีกปีหนึ่งนะครับ
ครับผม
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ยังมีสงกรานต์ให้เราเล่นอีกหลายปีครับ
ครับ
ก็ขอให้สุขสันต์วันสงกรานต์อยู่กับบ้านพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
ใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางไปและกลับอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับผม
เจอกันใหม่สงกรานต์ปีหน้าครับทุกคน
สุขสันต์วันสงกรานต์
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
นะลูกเอ้ยบ๊ายบ
สุขสันต์สงกรานต์ครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
าย
ไปไลฟ์ต่อครับคุณช้าง